การเปิดเผยข้อมูลการขนส่งอาวุธล็อตใหญ่เลยจากจีนไปกัมพูชา ซึ่งมันเกิดขึ้นแค่ไม่กี่สัปดาห์เองก่อนที่จะมีการปะทะกันค่อนข้างรุนแรงครั้งล่าสุด ที่ชายแดนไทยกัมพูชา
ใช่ครับ จังหวะเวลานี่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาสำรวจเหตุการณ์นี้กันค่ะ จะลงลึกเรื่องเออการจัดหาอาวุธจากข้างนอก แล้วก็มองไปถึงมิติของข้อมูลข่าวสารด้วยที่มันวนเวียนอยู่รอบๆเหตุการณ์นี้ ข้อมูลหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอ่อรายงานเชิงสืบสวนของ The New York Times นะคะ อันนี้เป็นแหล่งใหญ่เลย
ครับ
แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งค่ะ เป็นบทวิเคราะห์ที่มาจากช่อง YouTube ชื่อไทยมิตร
ครับ
อันนี้เขาจะมองลึกลงไปอีกว่า เอ๊ะทำไมข้อมูลนี้มันถึงถูกเปิดเผยออกมาได้
อ๋อครับ มีมุมมองเรื่องเบื้องหลังการปล่อยข่าวด้วยสินะครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ อยากจะทำความเข้าใจปัจจัยที่มันซับซ้อนที่มันนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งนี้ แล้วก็ดูรายละเอียดเรื่องอาวุธด้วย ว่ามีอะไรบ้าง ผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์มันเป็นยังไง แล้วก็เอ่อที่ว่าสงครามข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันมีจริงไหมอะไรแบบนี้ค่ะ ประเด็นแรกเลยนะคะ เรื่องการขนส่งอาวุธก่อนการปะทะ อันนี้ตามรายงานของ New York Times เนี่ยนะคะ มีข้อมูลที่เอ่อน่าทึ่งเหมือนกัน คือเขาพูดถึงเครื่องบินลำเลียงค่ะ เป็นรุ่น วาย ยี่สิบ ของจีน ลำใหญ่ ๆ เลย
อ๋อ เจ้า Chubby Girl ที่เขาเรียกกัน
ใช่ค่ะ ใช่ ชื่อเล่นน่ารักเชียว แต่บรรทุกหนักนะคะ เขาบอกว่าใช้ถึง หก ลำเลย บินไปลงที่สีหนุวิลที่กัมพูชา สาม วันติดกันเลยช่วงเดือนมิถุนายน
หกลำสามวันติด โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วของที่ขนมาก็คืออาวุธเนี่ยแหละค่ะ รายงานเนี่ยอ้างเอกสารข่าวกรองกองทัพไทยเลยนะคะ ระบุว่ามีทั้งจรวดหลายลำกล้อง กระสุนปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิด
ครับ
รวมๆแล้ว สี่สิบสอง ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยค่ะ เขาเอาไปเก็บไว้ที่ฐานทัพเรือเลียมก่อน แล้วไม่กี่วันต่อมาก็ย้ายขึ้นไปทางเหนือ ไปจังหวัดชายแดนที่ติดกับเรา อุดรมีชัยกับ Phra Viharn ในเอกสารยังลงรายละเอียดชนิดอาวุธด้วยนะคะ อย่างเช่น กระสุนเกือบ เจ็ดร้อย นัดสำหรับเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี่รุ่นเก่าสมัยโซเวียตนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็มีรุ่นใหม่ของจีนด้วยทั้ง Type เก้าสิบ บี แล้วก็ พี เอช แอล ศูนย์สาม แล้วก็ยังมีกระสุนปืนใหญ่อัตราจร เอส เอช หนึ่ง ของจีนอีก แล้วก็กระสุนปืนกลต่อสู้อากาศยานบางส่วนด้วยค่ะ คือระบุละเอียดมาก
ครับ คือการลงรายละเอียดขนาดนี้มันทำให้เห็นว่าไม่ใช่การขนส่งธรรมดาจริง ๆ ครับ แล้วสิ่งที่ทำให้มันน่าจับตามากอย่างที่บอกไปตอนต้นคือ จังหวะเวลา
ค่ะ
มันเกิดก่อนปะทะไม่นานเลย ไม่กี่สัปดาห์เอง แล้วปริมาณก็เอ่อนักวิเคราะห์แอนโทนีเดวิสจากเจมส์เนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาเลยนะ การขนส่งระดับนี้ เขาประเมินว่าน่าจะต้องผ่านการอนุมัติจากผู้นำระดับสูงของจีนเลยทีเดียว
และที่สำคัญคือ newyorktime เขาอ้างว่าข้อมูลนี้มาจากเอกสารข่าวกรองกองทัพไทยจริง ๆ นะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทย สาม คนยืนยันความถูกต้องด้วย ก็แสดงว่าเอ่อไม่ใช่ข่าวลือลอยๆ
อืม พอมีข้อมูลแบบนี้ออกมา คำถามก็คือ แล้วทางฝั่งกัมพูชาล่ะคะ ก่อนจะปะทะเนี่ย เขามีการเคลื่อนไหวอะไรที่ เอ่อ ที่น่าสังเกตบ้างไหมคะ
มีครับ มีรายงานความเคลื่อนไหวหลายอย่างเลยครับ ก่อนที่จะปะทะกันเนี่ย มีข้อมูลว่ากัมพูชาก็มีการสร้างเอ่อโครงสร้างพื้นฐานทางทหารเพิ่มนะ ในพื้นที่ชายแดน
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็มีการสร้างถนน แล้วก็ที่สำคัญคือเขาสร้างฐานทัพใหม่เลยใกล้ๆกับปราสาทพระวิหาร อันนี้มีภาพถ่ายดาวเทียมยืนยันด้วยนะครับ
อ๋อ สร้างฐานใหม่เลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งนักวิเคราะห์อย่างเนธานรูเซอร์ที่ออสเตรเลีย เขามองว่าการทำแบบนี้มันอาจจะเอ่อตีความได้ว่าเป็นการยั่วยุนะ
ยั่วยุ
ใช่ครับ แล้วฐานที่สร้างใหม่เนี่ย มันก็อาจจะใช้เป็นฐานยิงปืนใหญ่ได้ด้วย ซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องไม่ลืมบริบทเดิมเนาะ เรื่องความขัดแย้งยาวนานแถวปราสาทพระวิหาร ที่ศาลโลกตัดสินเรื่องตัวปราสาทไปแล้ว แต่พื้นที่รอบๆนี่ยังเป็นประเด็นอยู่
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แล้วพอมีข่าวเรื่องขนอาวุธจากจีนออกมาแบบนี้ ทางการกัมพูชาเขาว่ายังไงบ้างคะ เขาเอ่อยอมรับไหมหรือว่าปฏิเสธ
ท่าทีของกัมพูชาก็น่าสนใจครับ คือพลโทรัตน์ดาราทศรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเขาเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าไม่มีการขนส่งอาวุธจากจีน
อ้าว ไม่ได้ปฏิเสธเหรอคะ
ครับ แต่เขาบอกว่ารายงานข่าวกรองไทยน่ะทำให้เข้าใจผิด แล้วก็พยายามจะอธิบายว่าการเคลื่อนย้ายอาวุธพวกนั้นน่ะมันเกี่ยวกับการซ้อมรบร่วมกับจีนที่เพิ่งจบไป
เอ๊ะ ซ้อมรบร่วมกับจีน แต่เหมือนข้อมูลบอกว่าการขนส่งอาวุธมันเกิดทีหลังการซ้อมรบจบไปหลายสัปดาห์แล้วใช่ไหมคะ ฟังดูไม่ค่อยต่อเนื่องกันเท่าไหร่
ใช่ครับ นั่นเป็นข้อสังเกตที่ถูกต้องเลยครับ การซ้อมรบ Golden Dragon มันจบไปก่อนหน้านั้นหลายสัปดาห์เลย คำอธิบายนี้เลยดูแบบไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ นอกจากนี้ กัมพูชาก็ยังคงกล่าวโทษว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะ แล้วก็อยากให้ศาลโลกเข้ามาแทรกแซง ซึ่งอันนี้ไทยเราก็ปฏิเสธมาตลอดครับ
ค่ะ
ส่วนประเด็นว่าใครรุกใครรับก่อนปะทะเนี่ย เอ่อ ก็มีมุมมองต่างกันไปครับ มีนักวิจัยชื่อแฮงยูลี จากองค์กร เอ ซี แอล แอล ดี ที่เขาติดตามความขัดแย้งทั่วโลกนะครับ เขาชี้ว่าจากข้อมูลที่มีอยู่ การเสริมกำลังของกัมพูชาตามแนวชายแดนช่วงนั้นน่ะ ดูเหมือนจะมีลักษณะเชิงรุกมากกว่า
เชิงรุก
ครับ เช่น สร้างฐานใหม่ เคลื่อนย้ายอาวุธเข้าพื้นที่อะไรแบบนี้ ในขณะที่ท่าทีของไทยช่วงเดียวกัน ดูเหมือนจะเป็นการตอบโต้ป้องกันมากกว่า เช่น เสริมกำลังในฐานเดิม สร้างถนนส่งกำลังบำรุง เพิ่มการตรวจการอะไรทำนองนั้นครับ
อืม พอสถานการณ์มันตึงเครียด มีการเตรียมพร้อม สุดท้ายก็นำไปสู่การปะทะที่รุนแรงขึ้นมาจริงๆ เหตุการณ์ในสนามรบตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ การปะทะมันต่อเนื่องถึง ห้า วันเลยครับ ช่วงปลายเดือนกรกฎาคม เป็นเรื่องน่าเศร้ามาก มีรายงานผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายรวมกันอย่างน้อยๆ ก็ สี่สิบ รายนะครับ มีพลเรือนด้วย
โห มีพลเรือนด้วย
ครับ แล้วก็มีคนต้องอพยพหนีภัยอีกเป็นแสนคนเลย ทางกองทัพไทยก็มีการตอบโต้ทางอากาศ ใช้ เอฟ สิบหก โจมตีเป้าหมายทางทหารในฝั่งกัมพูชาไป
แล้วเรื่องการใช้อาวุธจากจีนโจมตีฝั่งไทยล่ะคะ มีการยืนยันข้อมูลนี้ไหมคะ
มีครับ มีรายงานจากองค์กรสิทธิมนุษยชน Fortify Rights คุณพีเตอร์ปูคาร์ดเขาลงพื้นที่เองเลย ยืนยันว่ามีการใช้จรวดหลายลำกล้องที่ผลิตในจีนโจมตีเข้ามาใน สี่ จังหวัดของไทยจริง
โจมตีเข้ามาเลย
ๆ ใช่ครับ แล้วที่น่ากังวลคือมันมีเป้าหมายพลเรือนโดนด้วย เช่น ปั๊มน้ำมัน โรงพยาบาลบ้านคน ทำให้มีรายงานว่าพลเรือนไทยเสียชีวิตอย่างน้อย สิบสาม คนตั้งแต่วันแรกเลย
โห รุนแรงมากเลยนะคะ
ครับ ซึ่งข้อมูลนี้มันก็สอดคล้องกับภาพถ่าย วิดีโอจากพื้นที่ที่เห็นทหารกัมพูชาใช้จรวดปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร รุ่น เอส เอช อี สี่สิบ ที่ผลิตในจีนนี่แหละครับ
การที่อาวุธจีนถูกใช้แบบนี้จริง ๆ มันทำให้บทบาทของจีนในเรื่องนี้ยิ่งดูซับซ้อนเข้าไปใหญ่นะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ ตรงนี้แหละครับที่มันซับซ้อนมากคือด้านหนึ่ง จีนก็พยายามแสดงบทบาทเป็นคนกลางนะ ไกล่เกลี่ยสันติภาพ พยายามให้หยุดยิงกัน
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งจีนก็เป็นคนส่งอาวุธรายใหญ่ให้ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ ที่กำลังตีกันอยู่เนี่ย
ทั้งสองฝ่ายเลยเหรอคะ ให้ไทยด้วย
ใช่ครับ ที่น่าสนใจคือปัจจุบันเนี่ยจีนกลายเป็นผู้จัดหาอาวุธรายใหญ่ที่สุดให้ไทยไปแล้วนะครับแซงหน้าอเมริกาซึ่งเป็นพันธมิตรเก่าแก่เราไปแล้ว
โอ้โห เหมือนกับว่าจีนเล่นบทบาทที่มันดูขัดแย้งกันเองอยู่นะคะ เป็นทั้งคนสร้างสันติแล้วก็ค้าอาวุธในความขัดแย้งเดียวกัน แล้วทางการจีนเขาว่ายังไงคะเรื่องนี้เรื่องส่งอาวุธให้กัมพูชาเนี่ย
แน่นอนครับเขาก็ต้องออกมาปฏิเสธ มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของจีนเนี่ยแจ้งกับผู้ช่วยทูตทหารไทยที่ปักกิ่ง ยืนยันว่าจีนไม่ได้ส่งอาวุธให้กัมพูชาโดยมีเจตนาให้ใช้สู้กับไทย
อืม มีดอกจันตรงเจตนา
ครับ แล้วก็บอกว่านับตั้งแต่ความตึงเครียดเริ่มขึ้น แต่คำพูดแบบนี้มันก็คลุมเครือนะ ไม่ได้บอกว่าความตึงเครียดเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธตรงๆว่าไม่ได้ส่งอาวุธ แค่ปฏิเสธเจตนา
เข้าใจค่ะ มันก็ตีความได้หลายอย่าง
ครับ การที่กัมพูชาพึ่งพาอาวุธจีนเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปนะ มีนักวิจัยชื่อรามานยากอบเขาชี้ว่าตอนปะทะกันหนักๆปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ กัมพูชาเจอปัญหากระสุนหมดเร็วมาก
อ๋อ ตอนนั้นก็มีปะทะกันหนักเหมือนกัน
ใช่ครับ เหตุการณ์นั้นเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนเลย ที่ทำให้รัฐบาลพนมเปญหันไปเอ่อกระชับสัมพันธ์ทางทหารกับจีนมากขึ้นเยอะเลย
หมายความว่าเพราะประสบการณ์ตอนนั้นเลยต้องหาแหล่งอาวุธที่มั่นคงกว่าเดิม
ประมาณนั้นเลยครับ ตั้งแต่นั้นมาจีนก็กลายเป็นผู้สนับสนุนหลักทางทหารให้กัมพูชาชัดเจนเลย ซ้อมรบด้วยกันทุกปี ให้ความช่วยเหลือเยอะมาก อาวุธส่วนใหญ่ในคลังแสงกัมพูชาตอนนี้ก็มาจากจีน คุณรับมันเขามองว่า ความรู้สึกว่าตัวเองพร้อมกว่าเดิมด้านอาวุธนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับปี สองพันสิบเอ็ด อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การปะทะครั้งล่าสุดนี้ มันดูรุนแรงกว่าเดิม มีการใช้จรวดใช้ปืนใหญ่กันเยอะ แทนที่จะเป็นปืนเล็กเหมือนเมื่อก่อน
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญอีกข้อนึงนะคะ คือแล้วข้อมูลลับสุดยอดขนาดนี้เนี่ย เรื่องขนส่งอาวุธกองทัพไทยเนี่ย มันไปอยู่บนหน้าสื่อระดับโลกอย่าง newyorktime ได้ยังไง ประเด็นนี้ทางช่องไทยมิตรเขาตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ อันนี้น่าคิดจริง ๆ ครับ เพราะข้อมูลระดับนี้รายละเอียดเที่ยวบิน ชนิดอาวุธจำนวนตู้ คือมันไม่ใช่ข้อมูลสาธารณะแน่ ๆ ทางไทยมิตรเขาเลยตั้งสมมติฐานว่า เอ๊ะ หรือว่านี่มันไม่ใช่แค่ข้อมูลรั่วไหลธรรมดา แต่อาจจะเป็นการจงใจปล่อยข่าวออกมา
หมายถึงว่าอาจจะมีคนในฝั่งไทยเองเหรอคะที่อยากให้ข่าวนี้ออกไปผ่านสื่อต่างประเทศ
แล้วทำไมล่ะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง อันนั้นคือประเด็นที่ทางไทยมิตรเขาวิเคราะห์แรงจูงใจที่เป็นไปได้ อย่างแรกเขามองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการทูตแนวใหม่ หรือสงครามข้อมูลข่าวสาร คือแทนที่ทางไทยจะไปกล่าวหาจีนตรงๆ อาจจะตึงเครียดกันไปเปล่าๆ การปล่อยข้อมูลนี้ผ่านสื่อระดับโลกอย่าง เอ็น วาย ที เนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่ นุ่มนวลกว่า คือตั้งคำถามถึงบทบาทที่มันดูขัดขัดๆกันของจีนนะครับ ว่า เอ๊ะ เป็นคนสร้างสันติ แต่ทำไมส่งอาวุธให้ฝ่ายหนึ่งตอนกำลังจะรบกัน มันก็เกิดคำถามในเวทีโลกโดยที่ไทยไม่ต้องออกหน้าเอง
อ๋อ เป็นกลยุทธ์
อาจจะเป็นไปได้ครับ อย่างที่สองอาจจะเป็นเรื่องการสร้างความชอบธรรมให้กับท่าทีของไทยในเวทีโลก คือเสนอข้อมูลอีกด้านให้โลกรู้ว่า เฮ้ย ความขัดแย้งเนี้ยไทยไม่ได้เริ่มนะ มันอาจจะมีเบื้องหลังมาจากการเตรียมการของอีกฝ่ายที่มีมหาอำนาจหนุนหลังเรื่องอาวุธอยู่ ประการสุดท้ายคืออาจจะสะท้อนภาพสงครามยุคใหม่ ว่าการต่อสู้มันไม่ได้มีแค่ในสนามรบแล้วนะ แต่สมรภูมิข้อมูลข่าวสารก็สำคัญมาก การคุมเรื่องเล่ากลายเป็นเครื่องมือสำคัญ ใครคุมข้อมูลได้ก็อาจจะสร้างความได้เปรียบ บางทีการปล่อยข่าวที่ถูกจังหวะน่าเชื่อถือ อาจจะมีพลังมากกว่ายิงจรวดอีกนะครับ
เหมือนกับว่าการปล่อยข้อมูลลับครั้งนี้ อาจจะเป็นหมากตัวหนึ่งในสนามรบยุคข้อมูลข่าวสารไปเลยนะคะเนี่ย
มีความเป็นไปได้ครับ แต่ตรงนี้ต้องย้ำมาก ๆ เลยนะครับว่า ประเด็นเรื่องจงใจปล่อยข่าว หรือแรงจูงใจต่างๆ ที่เราคุยกันเนี่ย มันเป็นแค่การคาดการณ์การวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลหนึ่ง คือไทยมิธเท่านั้นนะครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ เป็นแค่สมมุติฐาน
ครับ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ยืนยันเป็นทางการ แต่สิ่งที่เรื่องนี้มันชี้ให้เห็นชัดๆ เลยคือ ในโลกยุคนี้ที่ข้อมูลมันไปเร็วมาก แล้วก็มีพลังมากเนี่ย การแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากแรงจูงใจทางการเมือง หรือการรู้เท่าทันว่าข้อมูลมันถูกใช้เป็นเครื่องมือได้เนี่ย มันท้าทายจริง ๆ ครับ
ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นเยอะเลยนะคะ สรุปแล้ววันนี้ที่เราคุยกันมา เราก็ได้เห็นการยืนยันเรื่องขนส่งอาวุธล็อตใหญ่จากจีนไปกัมพูชาก่อนปะทะ ได้ฟังเรื่องเล่าที่ขัดแย้งกันของแต่ละฝ่าย
ครับ
ได้เห็นหลักฐานการเสริมกำลังของกัมพูชา บทบาทที่ซับซ้อนของจีนที่เป็นทั้งเอ่อคนกลางไกล่เกลี่ย แล้วก็เป็นคนส่งอาวุธรายใหญ่ที่ทั้งสองฝ่ายด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ยังได้พิจารณาถึงมิติที่เป็นไปได้ของสงครามข้อมูลข่าวสารที่อาจจะซ้อนอยู่เบื้องหลังการเปิดเผยข้อมูลครั้งนี้ด้วย
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นความท้าทายมาก ๆ เลยนะ ในการทำความเข้าใจความขัดแย้งระหว่างประเทศยุคนี้ โดยเฉพาะพอมีมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง มีผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย การจะแยกแยะว่าอะไรจริง อะไรคือแรงจูงใจ อะไรคือข้อมูลที่อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือ มันยากขึ้นเรื่อย ๆ ครับ
จริงค่ะ
ประเด็นสุดท้ายที่อาจจะฝากไว้ให้ลองคิดกันต่อเล่น ๆ ก็คือว่าสถานการณ์ที่ประเทศเล็ก ๆ ในภูมิภาคเราเนี่ยต้องพึ่งพาอาวุธจากมหาอำนาจใหญ่ ๆ แค่ไม่กี่ราย หรือบางทีอาจจะแค่รายเดียวเลยเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพในภูมิภาคโดยรวมยังไง และมันกระทบต่ออำนาจอธิปไตยของชาติตัวเองในการดำเนินนโยบายยังไงบ้าง โดยเฉพาะเมื่อต้องตกอยู่ท่ามกลางการแข่งขันของมหาอำนาจอย่างเข้มข้น
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
ครับ นี่เป็นคำถามใหญ่ที่มีนัยยะกว้างไกล และก็น่าจะเป็นโจทย์สำคัญสำหรับภูมิภาคเราไปอีกนานเลยครับ